อโมริมโดนรุม อิลาโอล่าส่งข้อมูลให้บิลเบาก่อนดวลแมนยู อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขม แจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่าต้องลุ้นกันหนักเลยทีเดียวสำหรับสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ถึงตอนนี้เหลือเพียงความหวังเดียวเท่านั้น นั่นก็คือการลุ้นแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีก โดยถึงตอนนี้พลพรรคปีศาจแดงเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศ โดยเกมแรกจะต้องบุกไปเยือนแอตเลติกบิลเบาทีมอันดับ 4 ลาลิกาสเปน ในรอบรองชนะเลิศไปเยือนก่อนในเลกแรก 1 พฤษภาคม ก่อนกลับมาเล่นกันในเลกที่ 2 ในบ้านวันที่ 8 พฤษภาคมนะครับ ล่าสุดอันโดนี อิลาโอลาผู้จัดการทีมบรอนมัธทีมอันดับ 10 ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เปิดเผยว่าพร้อมดับฝันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการลุ้นแชมป์ยูโรปาลีกความหวังสุดท้ายที่จะได้ชูถ้วยในฤดูกาลนี้ ด้วยการผนึกกำลังการถ่ายโอนข้อมูลให้กับอดีตต้นสังกัดอย่างแอตเลติกบิลเบาที่ตัวเองเคยค้าแข้งในสมัยเป็นนักเตะ แมนยูภายใต้การคุมทีมของรูเบน อาโมริมหวังคว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้ เพื่อชดเชยผลงานน่าผิดหวังในพรีเมียร์ลีกซึ่งตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่ 14 ของตารางคะแนน นอกจากนี้แมนยูยังหวังใช้โควต้าแชมป์ยูโรปาลีกกลับไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าด้วย โดยจะพบกับแอตเลติกบิลเบานะครับ อย่างไรก็ตามครับอันโดนี อิลาโอลากุนซือบรอนมัธยืนยันว่าพร้อมช่วยแอตเลติกบิลเบาปราบแมนยูให้ได้ เพื่อเป็นการตอบแทนต้นสังกัดเก่าที่เคยอยู่มาตั้งแต่ทีมเยาวชน เมื่อปี 1999 ก่อนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2003 ลงสนามไปถึง 510 นัด ก่อนจะย้ายไปนิวยอร์กซิตี้ FC ในปี 2015 เท่านั้นยังไม่พอเมื่ออันโดนี อิลาโอลายังเคยเป็นลูกทีมของเออร์เนสโต บาลเบเดกุนซือแอตเลติกบิลเบาในระหว่างคุมทีมรอบแรกเมื่อปี 2003 ถึง 2005 อีกด้วย ซึ่งปัจจุบันนะครับบาลเบเดกลับมาคุมทีมรอบ 3 โดยทั้งคู่เคยร่วมงานกันไป 156 นัด ซึ่งเมื่อมีผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังอันโดนี อิลาโอลาถึงการส่งข้อมูลให้กับอดีตนายเก่าอย่างบาลเบเดก่อนเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศ ระหว่างแมนยูกับบิลเบากุนซือหนุ่มชาวสเปนก็ตอบแบบไม่มีกักว่า ใช่เราน่าจะเคยคุยกับบาลเบเดเรามีความสัมพันธ์ที่ดีมาก เขาอาจจะเป็นโค้ชที่พิเศษที่สุดที่ผมเคยร่วมงานมา และผมหวังว่าเขาจะโชคดี พวกเราโชคดีมากที่แฟนบอลของแอตเลติกบิลเบาที่มีเขาอยู่ในตอนนี้ ผมหวังว่าเขาจะทำเต็มที่และคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกให้ได้ เพราะเขาคู่ควรกับมันจริงๆ ผมไม่ปิดบังว่าผมอยากให้แอตเลติกบิลเบาคว้าแชมป์ยูโรปาลีกด้วย ดังนั้นผมจะเชียร์แอตเลติกบิลเบาอย่างแน่นอน อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ครับพี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ